ไม่ใช่ละ
บ่นี่อย่ามากดปุ่มมัน ครับ ครับ มีบ่ยังบ่ครับ ต้องกะหว่านครับ
แล้วบอกง่ายให้เบิ่ง
กระซังไปเนี่ย พุ่น อุ้ย หลายตัวอยู่ตัวนี้ พุ่นครับ ได้อีกแล้วครับ ลูกนี้ได้อีกแล้วครับ พุ่น ยังมารอฟังลูก มาถามเบิ่งอยู่นี่ สิพ้อหลายตัวอยู่นี่ คือเบิ่งส่ง ครับ กำลังจิกตีนนั่นครับ จิกตีนแหครับ ปลาค่อมันจะใส่สวยแฮง ใช่ล่ะ ใช่ล่ะปลา โอ้ ปลาหยัง มาครับ มา มา มันมาบ่รู้ มันไหลมาบ่หั่นนี่ มันไหลมาบ่หั่นนี่ แล่นเร็ว ถือแล่นเร็วถือว่า ปลานิลบ่ ปลานิล ปลานิล แปลกๆ คือแล่นดีเหรอวะ เอาพี่แน่ เอาพี่แน่ เสร็จครับ ไงบ่ โอ้ ใส่สวยครับ ปลาธรรมชาติล้วนๆ นะครับนี่ บ่ได้เลี้ยงนะครับ มันหมานครับ
เดี๋ยว พอใหญ่จะไปทาย
<laughs>
ปลานิลหน่อยนะ เอาไปเที่ยวแค่นี้ เต็มไปเลยนะ
เต็มแล้วบ่ เดี๋ยวไปเอาถัง ไปเอาถัง ไปเอาถัง เดี๋ยวสิย่างไปเอาถังดอก โอ้ มีรถอยู่นี่วะ
ขี่มอไซค์ไปเอาถัง
เออ ขี่มอไซค์ไปเอาถัง เดี๋ยวไปเอาถังข้าวเดียว มันหมานครับ เต็มแล้วว่าซั่น <laughs> ว่าสิเอาถังมาอยู่มื้อเช้านี่ ครับ เต็มกระสังแล้วครับ
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
โอ้ หามเลย
บ่ได้ครับ พลาด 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 พูด พูด มันไปพูดอะ
นี่นะ สีมันจะหนีไปทางไหนอีก
มันไปทางผุนเด่นนี่ไปทางผุน
ฮะ
เนี่ยมันเห็นนะนี่มัน
บัว นี่ตำดาบนี่
เออเออเออ ชึบ โอ้ย
โอ้ปลานิ่นหลายเว้ย ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน พอก่อน พอก่อนพอก่อน พอก่อนเด้อโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปอ่ะ โอ้ขอหน่อยขอหน่อย
คนหน่อย
ขอหน่อยครับโอ้ยอุ้ย เอานี่เดียวอุ้ย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วครับ ขอเงี้ยขอเงี้ยแหละอุ้ยไป ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเอาเงี้ยเลยเว้ย ขอเงี้ยแหละขอเงี้ย
เราเอาไฟเช็คว่านำ
เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน ไปเลยไปเลย เอาไปข้างนี้ไปข้างนี้
ไปสั่งมาเนี่ย
อุ้ยบ่เข่าตัว
เออหลงหลง
คอตัวไหนไหม
เอากระสั่งมาเนี่ย โอ้ย
เออ นี่ก่อนนี่ก่อน นึงนี่นี่ ตายยัง ไปไป ไป ไป
อืม
โอ้
พุ่นพุ่นพุ่น
แรงแห้งเหยียบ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 
นี่นี่นี่
โอ้ยออกทีแล้ว
โอ้ ย
ออกไปแล้ว โอ้ยโอกาสบ่มาเนี่ยโอกาสนี่
ออกแล้ว เหยียบไปแล้วมันก็ออกไปได้
ไงเลย
สาวมันตื่นเนาะมันเสียง
โอ้เสียดายมันออกมา
ไงเลยออก โอ้ยอะไรมาอะไรมาหรอ โอกาสเอาโบอยู่เว้ย
จับกล่องก็ซื้อ
เดี๋ยว มันจอกดี
เอาไว้สวาหุ่นเอาหุ่นเลย
ขวานแบบร้อย
ปลานินครับปลานิน
นี่
ภาษาไอ้ปลาเขาไว้ไม่กินเลยสิวางไหนเว้ย
ปลานินครับปลานิน ดาต้องออกแฮม
แข้งเท่า มันบ่ขึ้นมีคนมาเอา
เออ
ว่า ของเนาะ
นี่เอาใส่เอาใส่ง่ายง่าย
สายเนาะลุงหันเนาะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ เสียมันง่ายอยู่หัน
สายเนาะ
โอ้ยเสียดายเลยโอกาส บทางบททอยตอน
ทายอยู่
โอ้ย
นี่เหรอ
เอาขึ้นเลยเบิด เพราะว่าเดี๋ยวเป็น หยวก
ตัวนี้ปลานิ่นไงครับปลานิ่นไง ทำพอดีเหรอครับ ขาย
พิษบังหัน
ขายไปขายไปขายไป
วางได้บ่พอออกว่า
ประคอนไง
โจ้ไง
หลุนโล
นั่นแหละ
กระสั่ง
แมน
ว่าแล้ว เอาได้แย่มัน
ว่า
แล่นมาหาขาโอกาสเหยียบมาท่านเว้ยเหยียบแล้วยังไงออกอยู่
ทุ่มไรเหรอ
อ๋อ
ปลามันลงหน่อย
เดี๋ยวเอาไปเทก่อน
หลายเติมแล้วเนาะปลาไม่เคยลงเถื่อน้ำหน่อยเคียงที่หรอ เมื่อลงที่กายบอกก็ไม่หรอกสอง นี่อย่างน้ำมันลงผมเลิกเดียวยังมันได้ เอาพอได้กินกันนี้เลย
เอาไปเทใส่ถังนี่
ไปอีกลูกไปเบิ่ง
อีกแล้วนี่
โอ้ลงเก็บหูสั่นสั่น
ยังวะ เอ้ยกูบอกแห้งหนึ่งหามเอ้ย
ไปยัง
ดีนะ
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 ว่ามาทุกตัว
ดีนะ
กูบอกแห้งมันปลาดุกแล้วเนี่ยนะ
เก็บมันปักหำหมดเลย
ตายดีที่หลักการ
เอาไปเท
โอ้ย
เขา
ตายคลิปไป
หักเงียง หักเงียงคันเงียงเงียงก่อน ใจเย็นใจเย็น เอิ้นสิ
คืน
ห้ามก็เออ ล่างเลยห้าม ไป
ว่างนี่เออไปก่อนว่าซั่น
มันบ่
กูสิไป
มันบ่มา
ให้ก่อนมันขี่มอเตอร์ไซค์
มันบ่มา พอดีอันนานมาพอดี ตั้มอีนั่น ครับปลาดุกไงครับบ้านนี้ครับโอ้ย
โอ้ my god
ไง
นี่แล้วไงก็พี่อีก
ไงงามครับ
บใน
ไว้เลย เออ
อุ้ย ไม่เลยแม่งว่ะ ตำเข้าอยู่หันอยู่หันเดี๋ยว
ไปหมดนี่ โอ้ย
ไงแล้วหัน
อุ้ยดีล่ะ
เดี๋ยว
อย่าง
ใส่นี่ละ
บอกว่า
เขาไงนี่
มันต้องเขย่า
ผมไปใส่มาไทยได้ผม
โอ้
หอย
ลูกหินอีกอะ
ผู้มันหอยผู้
บอกหอยบอกหอยบอกหอยเขาบอกให้ทำ
มันก็ไม่ให้
ก็มันกันนะครับเด้อ
โอเค ราคาหรอบ่
มันหักขายกูบ่ได้หรอก
มันสิฮักเตงเลย บ้า
เอาแก้วกัดเอา
เอาสากทุบไปตอนนี้มันบนร่อง
เอาแก้วกัดเอา
เออพอดีสิ
พอแล้วลูก เอาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเด้อ ครับ ไปเบิ่งปลาอยู่ถังลูก อันนี้วะ หาถัง
ได้ ได้
ครับผมครับ แป๊บเดียวครับ พอได้กินครับ
อื้อหือ
เอา ครับผม ครับ สวัสดีครับ